สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้เจอกันวันอังคารที่ 4 มีนาคมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณที่กดติดตามรวมถึงทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอให้กำลังใจเนาะขอให้ทุกคนที่ดูคลิปวันกับคูเปอร์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะว่าในข่าวตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาที่ ดังๆเนาะมีเรื่องอะไรบ้าง ก็จะมีในเรื่องของตอนนี้นะคะที่เขามีข่าวก็มีในเรื่องของ เงินดอลลาร์ร่วงจากภาษีของทรัมป์นะคะส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์ลดลง 2 วันติดกันเลยนะคะเป็นครั้งที่เขาบอกว่าเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ปี 2023 เนาะหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเริ่มเก็บภาษีในเม็กซิโกแล้วก็แคนาดา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะลงนามคำสั่งเก็บภาษีจีนเพิ่มเป็น 20%และเตรียมเก็บภาษีจากแคนาดาเม็กซิโกในอัตรา 25% มีผลวันเดียวกันก็คือวันที่ 4 มีนาคม ขณะที่จีนก็มีการตอบโต้เรียกเก็บสินค้าเกษตรนำเข้าจากสหรัฐเนี่ย 10-15% มีผลวันที่ 10 มีนาคมนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยลงนามคำสั่งให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาราชการของสหรัฐ เมื่อวันเสาร์นะคะที่ผ่านมาก็ประมาณวันที่ 1 มีนาคมนะคะโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารกำหนดให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นคำสั่งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศนะคะคำสั่งดังกล่าวถือเป็นการยกเลิกนโยบายที่ออกโดยบิลคลินตันอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่กำหนดให้หน่วยงานต่างๆจัดโครงการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ไม่ได้ ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก อย่างไรก็ตามนะคะคำสั่งของทรัมป์ยังอนุญาตให้หน่วยงานต่างๆสามารถคงระบบสนับสนุนดังกล่าวไว้ได้ การกำหนดภาษาราชการถือเป็นแกนกลางของสังคมที่เป็นเอกภาพแล้วก็เหนียวแน่นนะคะ และสหรัฐอเมริกาจะมีความเข้มแข็งขึ้นเมื่อพลเมืองสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้อย่างอิสระด้วยภาษา เดียวกันนะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของสำนักงานประกันสังคมนะคะที่ไม่เคยผิดนัดชำระ การ จ่ายเงินของผู้เกษียณนะคะการดำเนินงานของโดสนี่เขาบอกว่า คุกคามการหยุดชะงักของสิทธิประโยชน์ของผู้เกษียณหรือเปล่านะอันนี้เป็นคำพูดของอดีตหัวหน้าหน่วยงานเป็นคนพูดในเรื่องนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่าสำนักงานประกันสังคมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่เคยพลาดการจ่ายเงินสวัสดิการเลยนะคะแต่ว่า หลังๆเนี่ยนะคะมีการจ่ายอาจจะเป็นผิดนัดบ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆคนมีคำถามใต้คลิปวันนะคะบางคนก็ยังไม่ได้รับเงิน ผู้เกษียณนะคะ ก็มีการต่อเนื่องของการตรวจสอบรายเดือนของชาวอเมริกันหลายล้านคนนะคะตกอยู่ในความเสี่ยงหลังจากการเปลี่ยนแปลงภายใต้รัฐบาลของทรัมป์นะคะก็มาร์ตินโอมันลีกล่าวว่าอาจจะมีการผิดนัดนะคะการจ่ายชำระเงินรายเดือนของผู้เกษียณนะทุกคนก็มีข่าวในเรื่องนี้ด้วยนะและอีกเรื่องหนึ่งที่เขาข่าวมาล่าสุดที่สหรัฐอเมริกาจะหยุดสนับสนุนยูเครนอะไรประมาณนี้ล่ะเนาะทุกคนต่อไปมาดูในเรื่องประกันสังคมของเรานะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะเผยพบเงินออมเนี่ยกว่า800ล้านดอลลาร์สำนักงานประกันสังคม SSA นะคะเปิดเผยในข่าวประชาสัมพันธ์ว่าได้ระบุถึงเงินออมหรือการหลีกเลี่ยงต้นทุนมูลค่ากว่า800ล้านดอลลาร์สำหรับปีงบประมาณ 2025 ในกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศเงินช่วยเหลือทรัพย์สินแล้วก็การจ่ายเงินเดือนนะคะ SSA เนี่ยระบุว่าได้ระงับการจ้างงานและลดเวลาล่วงเวลาลงอย่างมากช่วยให้ประหยัดเงินได้ประมาณ550ล้านดอลลาร์นะทุกคนหน่วยงานของรัฐบาลที่บริหารโครงการประกันสังคมกล่าวว่าได้ลดงบประมาณระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ITS ลงเนี่ย150ล้านดอลลาร์โดยการยกเลิกสัญญาที่ไม่จำเป็นแล้วก็ระบุการลดลงในสัญญา ITS อื่นๆด้วยนะคะรักษาการคณะกรรมาธิการ SSA ลีดูเด็กนะคะ กล่าวเมื่อเย็นวันจันทร์นะคะว่า <coughs> เมื่อวันจันทร์ก็คือเมื่อวานนะคะหน่วยงานนี้ดำเนินการแบบอัตโนมัติมานานเกินไปแล้ว ดูเด็กกล่าวในการแถลง การนะคะว่าการใช้เงินหลายพันล้านเหรียญสหรัฐทุกปีไปกับการทำสิ่งเดิมๆเนี่ยด้วยวิธีเดิมๆส่งผลให้ระบบราชการหยุดชะงักไม่มีประสิทธิภาพและขาดการปรับปรุงบริการที่สำคัญถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นนะคะ SSA นะคะโอ้ย ระบุว่าสามารถลดการเดินทางได้ประมาณ 70% ประหยัดได้ 10 ล้านดอลลาร์นะคะ นอกจากนี้ยังยกเลิกสัญญามูลค่า 15 ล้านดอลลาร์แล้วก็ช่วยเหลือ อีกประมาณ 15 ล้านดอลลาร์นะคะทุกคนเยอะเนาะ <laughs> ด้านอื่นๆที่ได้รับการลดลงภายใน SSA ได้แก่ค่าไปรษณีย์การพิมพ์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็ทรัพย์สินนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ SSA เริ่มแจ้งให้พนักงานทราบว่าจะมีการลดจำนวนพนักงานอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างองค์กรในระดับหน่วยงานคาดว่าพนักงานมากถึง 7,000 คนนะจะถูกเลิกจ้างเนาะอันนี้วันก็เคยลงคลิปไปแล้วนะน่าจะเป็นเมื่อวานเนาะ SSA นะคะกล่าวว่าสำนักงานของหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ได้บังคับตามกฎหมาย อาจได้รับการจัดลำดับความสำคัญในการดำเนินการลดจำนวนคน ซึ่งอาจรวมถึงการยกเลิกองค์กรและก็ตำแหน่ง การแต่งตั้งใหม่ตามคำสั่งและการลดจำนวนพนักงานนะคะ การเลิกจ้างที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เพิ่มการ เลิกจ้างพนักงานรัฐบาลกลาง โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในสถานะทดลองงาน โดยมีการเลิกจ้างไปประมาณ 20,000 รายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อดีตกรรมาธิการ SSA นะคะ มาร์ติน โอมันลีเตือนว่าการตัดงบประมาณล่าสุดของหน่วยงาน โดยกรมประสิทธิภาพของรัฐบาล อาจนำไปสู่การล่มสลายของระบบประกันสังคมภายใน 30-90 วันข้างหน้า ท้ายที่สุดแล้วคุณจะเห็นระบบล่มสลายและผลประโยชน์ต่างๆ ถูกขัดจังหวะโอมันลี่กล่าวนะคะเขาบอกว่าผมเชื่อว่าจะเห็นสิ่งนี้ภายในประมาณ 30-90 วันข้างหน้านะคะ ว่าจะล่มสลายลงอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะกล่าวเกินไปหนังสือพิมพ์เขาพูดอย่างนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของชาวอเมริกันหลายล้านคนอาจได้รับเงินเพิ่มจากประกันสังคม และอาจรวมถึงร่างกฎหมายภาษีด้วยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับบางคนนะคะ ชาวอเมริกันหลายล้านคนจะได้รับเงินประกันสังคมเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในเร็วๆนี้ แต่ที่ปรึกษาเตือนว่าอาจหมายถึงคุณก็ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยนะคะ ในเรื่องของ Social Security Fairness Act นะคะ เป็นกฎหมายที่เขาเพิ่งผ่านไปเนาะที่ลงนาม ด้วย อดีตประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ที่ยกเลิกไอตัว WEP แล้วก็ GPO ซึ่งลดสิทธิประโยชน์ประกันสังคมสำหรับผู้เกษียณอายุในภาครัฐประมาณ 3.2 ล้านคนที่ได้รับรายได้จากเงินบำนาญด้วยนะคะ วันนี้มีผลบังคับใช้ของกฎหมายย้อนหลังไปอีกถึงประมาณเดือนมกราคมปี 2024 ดังนั้นนะคะ ผู้รับผลประโยชน์อาจได้รับเงิน เรียกเงินจ่ายแบบย้อนหลังเนี่ยครั้งเดียวซึ่งอาจมีมูลค่าหลายพันดอลลาร์ แล้วก็สิทธิประโยชน์รายเดือนที่สูงขึ้นเริ่มตั้งแต่ปีนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมกล่าวเมื่อเดือนมกรานะคะว่าสวัสดิการของ บางคนจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ในขณะที่บางคนอาจมีสิทธิ์ได้รับเพิ่มอีกประมาณ 1,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ นั่นเป็นจำนวนเงินที่มากเกินกว่าที่จะจ่ายได้ แต่สำหรับบางคนมันอาจเพียงพอที่จะเพิ่มรายได้จนต้องเสียภาษีเพิ่มได้นะคะ ก็คือมีรายได้เพิ่มก็ต้องเสียภาษีเพิ่มอะไรประมาณนี้นะ ข่าวดีก็คือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนะคะทุกคน แต่ละคนเนี่ยผู้ที่ได้รับนี่ก็จะมีการเตือนนะคะ แล้วผู้คนก็มีเวลาเตรียมตัวในการที่จะเสียภาษีนะคะ ก็ประชาชนจะต้องจ่ายภาษีเมื่อไหร่ ผู้คนนะคะที่มีเวลา รับเงินตรงนี้นะคะ มีอีกประมาณ 1 ปีก่อนที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนะคะจะเตือนเรื่องการเสียภาษีนะคะ พวกเขาอาจถูกเก็บภาษีแต่ไม่ต้องเสียภาษีจนกว่าจะถึงปี 2025 หมายถึงว่าเสียภาษี มีรายได้ปีนี้ก็เอาไปเสียปี 2026 นะคะก็เป็นภาษีของปี 2025 ก็เหมือนเราปีนี้ ปี 2025 แล้วก็ภาษี 2024 มาเสียปีนี้นะคะเขาบอกว่าคุณควรจะได้รับเงินในปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้รับจนถึงตอนนี้ ดังนั้นจึงสะท้อนอยู่ใน SSA 1099 สำหรับปี 2025 นะคะ ก็คือเหมือนได้รับปีนี้อย่างที่วันบอกนะคะ ปี 2025 เนี่ย แล้วก็เอาไปจ่ายปี 2026 เนาะ SSA จะส่งแบบฟอร์ม SSA แล้วก็ 1099 เป็นแบบฟอร์มนะคะที่ แจ้งรายละเอียดสิทธิประโยชน์ประกันสังคมให้กับผู้ที่เกษียณนะคะที่มีรายได้เกี่ยวกับประกันสังคมเป็นรายปีนะคะที่วันพูดถึงที่เพื่อนวันได้ <laughs> เป็นปีนะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะ ก็คุณอาจจะถูกหักภาษีจากเงินประกันสังคมได้ถึง 85% ขึ้นอยู่กับว่ารายได้รวมของคุณนั้นมากกว่าจำนวนฐานตามสถานะการยื่นภาษีของคุณมากน้อยเพียงใดนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะก็จะมี rate นะคะว่าจะจ่ายภาษีกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวของ SSA อีกเรื่องหนึ่งนะคะ SSA นะคะมีเครื่องมือที่ช่วยคำนวณว่าผลประโยชน์ด้านประกันสังคมต้องเสียภาษีหรือไม่นะคะ และหากต้องเสียภาษีจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะคะ ลองเข้าไปดูนะทุกคนเขามี ให้ที่ ssa.gov เนาะ นอกจากผลประโยชน์ด้านประกันสังคมที่ต้องเสียภาษีในสัดส่วนที่สูงแล้วนะคะผู้รับผลประโยชน์ยังต้องดูแลฐานภาษีเงินได้โดยรวมด้วยนะคะ การจ่ายเงินดังกล่าวอาจทำให้บุคคลนั้นๆต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงขึ้น หรือที่เรียกว่า IRMMA นะคะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเบี้ยประกัน Medicare นะ IRMAA ก็ย่อมาจาก Income Related Monthly Adjustment Amount นะคะซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมที่เพิ่มให้กับเบี้ยประกัน Medicare ส่วน B แล้วก็ส่วน D สำหรับผู้ที่มีรายได้สูงนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆจากวันนะคะ จริงๆ ถ้าใครมีอะไรแบบสงสัยนะคะ เข้าไปที่ ssa.gov นะคะ เป็น เกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ มีเยอะแยะความรู้มากมายเลยนะคะ อยากรู้อะไร search เข้าไปแล้วก็ไปอ่านนะคะ ซึ่งมันจะได้ความรู้มากมายเลยนะคะในนั้น ส่วน IRS นี่ก็เข้าไปที่ irs.gov นะคะ ก็อันนั้นก็มีความรู้มากมายเลยนะคะ ที่เราอยากจะรู้อะไรเราก็ search เข้าไปนะคะ แล้วก็ตามดูข่าวอะไรด้วยนะคะ มันก็จะรวมๆกันแล้วทำให้เราเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นด้วยนะคะ คลิปนี้วันขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ